ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชรพาเพลินวันนี้พ่อบ้านเข้าครัว เช่นเดิมนะครับ วันนี้ไม่ได้ หลายวันแล้ววันนี้ เราเลยได้ปลาสวายมาหนึ่งตัวปลาสวายนี่มันเป็นปลาที่อยู่ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับ ในประเทศไทยหารับประทานง่ายๆเลี้ยงง่ายโตไว พอพูดถึงปลาสวายแล้วทุกคนจะต้องนึกถึงแกงส้ม ปลาสวายกับ หน่อไม้ดอง แต่วันนี้นะครับพ่อบ้านเข้าครัว เบื่อและเมนูปลาสวายแกงส้ม จะทำอะไรให้กับครอบครัวรับประทานนั่นก็คือคั่วกลิ้งปลาสวายนะครับนี่อันดับแรกเลยเราได้ปลาสวายตัวใหญ่ๆเลยนะครับนี่ใหญ่ มากเลย เราจะทำการแล่ก่อนนะครับแล่แต่เนื้อด้วยมีดอิโต้อลาดิน แล่เลยครับสไลด์นี่ปาดอย่างนี้เลยนะครับ ดูครับนี่ปาดชึบๆเลย แล่เอาแต่เนื้อก่อนเลยนะครับ วิธีการแล่ต้องใช้ ความชำนาญกับอีโต้ เห็นไหมครับ ก็จะออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยสดนะครับนี่ ตัดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับเป็นแผ่นเลยนะครับ เนื้อสด แรง นะครับเดี๋ยวเราก็ นะครับจะมาหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆแล้วก็ จะนำไปทอด อีกครั้งหนึ่ง หั่นเป็นชิ้นแล้ว นะครับเป็นตอนๆแบบนี้ เดี๋ยวก็จะนำไปทอดนะครับนี่เป็นตอนๆเลย แล้วก็ มาเลยครับตั้งกระทะใส่น้ำมันเอาเลยนะครับ และนี่เห็นไหมครับ ปลาสวายที่เราทำเป็นชิ้นเป็นตอนๆ ทอดให้แห้งนะครับให้กรอบด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงไปผัดคลุกกับพริกแกงที่เรากำลังทอดอยู่ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการทำแล้วใส่น้ำมันลงไป เวียน3 ครั้งแล้วบอกเจ้าที่3 ครั้ง นี่พริกแกงที่เตรียมไว้กับกะปินะครับนี่พริกแกงกับกะปิ ใส่ลงไปทอดให้หอมก่อนเลยนะครับ นี่ทอดให้หอมหอมก่อน ครับ ตอนนี้ก็หอมๆแล้วนะครับนี่เลยปลาที่ทอดกรอบลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน อย่างไร้เหตุผลผัดให้แห้งคลุกเคล้าให้เข้ากัน คั่วไปคั่วมากลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมา แห้งๆ ตอนนี้ยังไม่ต้องปรุงรสอะไรนะครับเพราะว่าในพริกแกงมันก็มีความเค็มอยู่ในพริกแกงแล้วก็กะปิอยู่แล้วนะครับชิมรสตามใจชอบสุดท้ายก็คือเติมน้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหอมแล้วครับสะเทือนแล้วนั่นแล้วก็ สุดท้ายเลยก็ตบท้ายด้วย แห่งแดนภาคใต้คือสะตอ นะครับแต่งกลิ่นนิดนึง หน้าตานิดนึงด้วยสะตอ นี่สะตอเป็นเม็ดๆเลยนะครับนี่ แล้วก็ ใบมะกรูด นะครับใบมะกรูดโรยลงไป อันนี้ก็พร้อมจะตักเสิร์ฟแล้ว สะตอไม่ต้องใส่นานๆนะครับไม่ต้องใส่นานแป๊บเดียวพอ นี่จานที่เราเตรียมไว้ของแท้ต้องมีทั้งหัวทั้งหางนะครับนี่คือ ทั้งหัวบักเอกเลยทั้งหางด้วย นี่ตักเลยนะครับ ตักใส่จาน ให้ได้รู้ว่านี่คือปลาสวายจริงๆนะบางคนเขาอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันมี กลิ่นมีความคาวอะไรต่างๆแต่ถ้าเราทำเมนูนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ครับตักเสิร์ฟใส่จานแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็แต่งหน้าตานิดนึงด้วยใบมะกรูดนะครับโรยใบมะกรูดนิดนึง นะครับ เมนูนี้นะครับ หลายๆคนที่ว่า ไม่ชอบรับประทานปลาสวายเพราะบอกว่ามันมันบ้างมันคาวบ้างแต่รับรองว่าถ้ามาทำเป็นลักษณะเมนูนี้ รับรองว่า กินอร่อยอย่างแน่นอนนะครับ ทอดให้กรอบ ทอดให้กรอบแล้วเอามาคั่วแห้งๆคั่วกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมา ตบท้ายด้วย ผลไม้ภาคใต้ก็คือสะตอ เมนูนี้ก็คือปลาสวายคั่วกลิ้ง พร้อม เสิร์ฟ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ข้าวสวยร้อนๆจัดเลยครับตักได้เลย
มันยอดมาก
Wow.